ได้ Ausbildung สายไอทีซึ่งสายเนี้ยก็รับยากอยู่เหมือนกัน แล้วก็ ไอก็พูดภาษาเยอรมันไม่ค่อยคล่องด้วยนะคะ ประเด็นไม่ใช่ว่าไอแบบ B2 แล้วภาษาของไอมันจะเลิศมาก ยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับไออีกแล้วนะคะ ไอห่างหายจากคลิปที่แล้วไปนานมากถึง 2 ปีเลย อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไอก็ ยุ่งมากๆนะคะ กับการสอบแล้วก็ในการเตรียมตัวอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ ไอจะยุ่งน้อยลงมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเวลาทำคลิปตอบคำถามทุกคนนะคะ แล้วก็แชร์ข้อมูลดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ ไอก็ไม่มีอะไรนะคะ ไอแค่อยากจะมาอัปเดตนะคะ ให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตอนนี้ไอทำอะไรอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้เนาะว่าคลิปที่แล้วมันเกี่ยวกับอะไร คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นเกี่ยวกับแผนย้ายเขาเรียกว่าอะไรนะแผนย้ายประเทศเนาะไอก็2 ปีที่แล้วนะคะ ไอก็มาด้วยวีซ่า au pair นะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย plan ของไอก็คือมี ทำ au pair เสร็จแล้วก็ทำ FSJ นะคะ หรือว่างานอาสานะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเรียนต่อ Ausbildung นะคะ แล้วก็ทำงานอะไรต่างๆ blah blah ครบ 7-8 ปีแล้วก็ได้สัญชาติเยอรมัน ไอคิดว่าตอนนี้มันน่าจะไม่ใช่ 7-8 ปีแล้ว มันน่าจะ 5 ปีแล้วนะ ถ้า ไอจำไม่ผิด โอเค ข้อมูลไอยังไม่แน่น แต่เดี๋ยวไออาจจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แผนของไอก็เปลี่ยนไป ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ไอบอกว่าจบ au pair เสร็จก็ต่อ FSJ นะคะ แต่ปรากฏว่าแฟนของไอตอนนั้นนะคะ ก็ได้ขอแต่งงานค่ะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ไอก็เลยได้เป็นสะใภ้เยอรมันนะคะ จบ au pair ไอก็เลยมาเข้าคอร์สเรียนภาษานะคะ ที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาจัดไว้ให้นะคะ แล้วก็ไอก็เรียนต่อ B1 B2 นะคะ แล้วก็สอบสัมภาษณ์นะเอ้ยไม่ใช่สอบสัมภาษณ์สอบ เขาเรียกว่าอะไรอะสอบสัญชาตินะคะ หรือว่า Leben in Deutschland ผ่านอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอก็นั่นแหละ ก็เลยเหมือนช่วงนั้นมันก็เลยเหมือนแบบเรียนภาษาด้วยอะไรต่างๆนะคะ มันก็เลยทำให้ไอไม่สามารถทำคลิปได้ อุ้ย ตกใจใคร <laughs> โอเค ไอก็ไม่สามารถทำคลิปได้นะคะ ยุ่งมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วย ไอก็ทำงานไปด้วย เรียนภาษาไปด้วยอะไรต่างๆนะคะ มันก็เลยยุ่งมากนะคะ โอเค แล้วก็ไอจะอัปเดตอะไรอีก อัปเดตก็คือ โอเค หลังจากสอบภาษาเสร็จนะคะ แล้วก็สอบขอสัญชาติเนี่ย แต่ยังไม่ได้สัญชาตินะ สอบขอสัญชาติเฉยๆนะคะ ไอก็ ร่อน เขาเรียกว่าร่อนจดหมาย หาสมัคร Ausbildung นะคะ ซึ่งตอนนี้ไอก็ได้ Ausbildung แล้ว แล้วก็เรียกว่าไงได้เรียน Ausbildung แล้วนะคะ ซึ่ง Ausbildung นะคะ สาขาที่ไอเรียนเนี่ยเป็นสาขา IT นะคะ ที่มีชื่อเรียกว่า Software Developer นะคะ หรือ Anwicklung Entwicklung ชื่อคือแบบ ยากมาก Anwendungsentwicklung นะคะ ก็คือ Software Developer นะคะ ก็ โอเค ได้เรียนอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เรียนอยู่นะคะ ยังเรียนไม่จบนะคะ ก็ นั่นแหละ ก็เหมือนชีวิตเรา ที่ชีวิตเราชีวิตไอมันก็เหมือนผ่านอะไรมา ที่มันช่วงยากลำบาก มันก็เหมือนแบบ มันผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่โฟกัสแค่ Ausbildung อย่างเดียว ไม่ต้องทำงานแล้วด้วย ทำงาน สาขา Ausbildung ก็แบบง่ายมาก เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำงานสายเนี้ย Ausbildung สายไอทีอะสบาย แต่ไม่ง่ายค่ะ เออ ไอก็จะ ไปอัปเดตในคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว วันนี้ไอก็แค่อยากจะมาอัปเดตเฉยๆว่า โอเค ไอหายไปไหนมานะคะ2 ปีนะคะ ก็คือหายไปเรียนภาษานี่แหละ แล้วก็ไปเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ Ausbildung หา Ausbildung อะไรต่างๆนะคะ เนาะ แล้ว plan สำหรับคลิปต่อไป นะคะ ซึ่งไอค้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยไอ plan ไว้ว่าไอจะทำคลิปที่เกี่ยวกับสอบ A1 ยังไงให้ผ่านนะคะ ซึ่งไอเนี่ยเรียนเองสอบเองนะคะ ได้คะแนนเกิน 90 นะคะ เต็ม 100 ของเกอเทนะคะ เกอเท Certificate นะคะ ก็ ยังตั้งใจอยู่นะคะ ว่าจะมาแชร์ เพราะว่าไออยากให้ทุกคนรู้จริงๆนะคะ เพราะว่า ไอไม่มั่นใจว่าคนรู้ถึง trick นี้หรือเปล่า แต่ว่าเป็น trick ที่ไอทำแล้วมัน work จริงๆนะคะ ไอก็อยากจะมาแชร์ ไอก็ ยังไงอะสัญญาว่าจะทำจริงๆ จะทำเร็วๆนี้นะ ภายใน1อาทิตย์ ภายใน1อาทิตย์ โอเค จริงๆ แล้วก็ในคลิปต่อไปเนี่ยไอก็จะ พูดถึงเกี่ยวกับการหาที่สมัคร Ausbildung ด้วยการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ การเขียน เขาเรียกว่ายังไงอะ Lebenslauf การเขียน motivation letter อะไร cover letter อะไรหลาย ๆ อย่างทำยังไงให้เขา อยากจะรับเรานะคะ ซึ่งไอก็ภูมิใจในจุดๆนี้มาก ๆ นะคะ เพราะว่าไอเนี่ย สมัครเรียกว่าไง ได้ Ausbildung สายไอทีซึ่งสายเนี้ยก็รับยากอยู่เหมือนกัน แล้วก็ ไอก็พูดภาษาเยอรมันไม่ค่อยคล่องด้วยนะคะ ประเด็น ไม่ใช่ว่าไอแบบ B2 แล้วภาษาของไอมันจะเลิศมาก ยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละ ไม่ใช่นะคะ ภาษาตอนนั้นไอได้ certificate B2 แล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าพูดยังไงก็ติดอยู่ที่ A2 ค่ะ โอ้ พูดก็ติดอยู่ที่ A2 ค่ะ ดังนั้นเนี่ย ภาษามันก็เหมือนภาษาก็ไม่ค่อยดีด้วย แต่ว่าทำยังไงให้เขาอยากจะรับเรานะคะ แล้วก็สายไอทีนะคะ เป็นสายที่ยังไงอะเหมือนคนที่พูดภาษาเยอรมันไม่ค่อยเก่งอะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะรับด้วยนะ แต่ไอก็ผ่านจุดนั้นมาได้ ไอก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกยังไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็ยังไงก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ที่จะอัปเดตให้ฟังยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตาม channel ของไอนะคะ แล้วก็ติดตามชีวิตของไอนะคะ หรือใครที่มีความฝันว่าอยากจะมาเยอรมันใน way ที่แบบว่า ใน way ที่แบบมา au pair FSJ Ausbildung ยังไงก็ลองฟังดูนะคะ เพราะว่าไอคิดว่าทุกคนทำได้ ถ้าไอทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะวันนี้ก็ไอก็ไปแล้วนะคะ ยังไงถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวไอจะมาตอบด้วยวิดีโอตอบจะไม่ตอบส่วนตัวนะคะ จะตอบเป็นวิดีโอเนาะเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้แบบว่า รู้ทุกคนจะได้แบบไม่ได้แบบมีคำถามซ้ำๆอะไรอย่างนี้เนาะโอเค วันนี้ก็ไปแหละพอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย